สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงวัดห้วยสูบ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ บรรยากาศช่วงประมาณ สี่โมงเย็นครับ เพิ่งมาถึง อากาศเย็นๆเลยด้านหลัง พื้นที่ที่เราจอดรถครับ ตรงนี้เลย พื้นที่วัด พอมาถึงก็ช่วงสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็คนก็น้อยแล้ว ถ้าเป็นช่วงเช้าคนน่าจะแน่นอยู่มั้ง ปกติก็จะเจอมืออยู่บริเวณด้านในนี่นะครับ ตอนนี้พระน่าจะทำวัดเย็นอยู่ นี่ครับ นี่จุดนี้เลย ก็จะมีเจอมืออยู่ นี่ครับ แล้วก็มุมถ่ายรูปของวัดห้วยสูบ จุดนี้นะบรรยากาศช่วงเย็นๆนะ ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆอยู่นะ มีคนมาอยู่ หลังสี่โมงเย็นนั้นที่เรามานะครับ พอช่วงบ่ายๆแล้วก็เอารถไปเปลี่ยนสายพานหน้ามา หน้าเครื่อง ตอนแรกว่ามาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะ พอดีรถเสียงดังไปหน่อย นี่ครับบรรยากาศสวยงามเลยแล้วก็มีมุมถ่ายรูปนะโซนญี่ปุ่นนะโซนนี้ นี่ที่ทุกคนเห็นก็อยู่ภายในวัดนะ เออจุดนี้สวยอยู่ว่ะ ถ่ายรูปสวยอยู่เนาะ ได้อยู่นะ เออจุดนี้ได้อยู่มุมถ่ายรูปนะครับภายในวัดนะเนี่ย เออสวยอยู่ จุดนี้เลย ยิ่งมาถ่ายช่วงเย็นก็ไม่ร้อนเลยนะพอมีแสงอยู่หลังสี่โมงเย็นนะที่เรามา พระอาทิตย์ก็ประมาณนี้ครับนี่ สูงประมาณโบสถ์นี่นะ เออช่วงนี้ไม่ร้อนคนไม่เยอะด้วย ก็เป็นอีกมุมหนึ่งถ่ายรูปนะครับภายในวัด ห้วยสูบอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เป็นโซนแบบญี่ปุ่นนะประมาณเนี่ยครับนิดเดียว จุดถ่ายรูป พื้นที่ประมาณนี้นะแต่สวยนะ จัดจัดได้สวยเยอะ นี่ มาวัด นี่ ยังไม่ได้เข้าไปด้านในนะมาถ่ายรูปก่อนสวยดี นะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อน เอาอย่างอะไร หนึ่งสอง สาม เออสวยอยู่ ได้อยู่นะ นี่ครับบริเวณทางเข้าก็จะเป็น พระราหูนะนี่ ทางเข้าอุโบสถ นี่ พื้นก็จะเปียกๆนะครับ ของอุโบสถ ด้านในครับ มีเจ้าถิ่นอยู่สองตัวน่าจะไม่ได้เข้าดูทรงแล้ว เจ้าถิ่นนอนหลับอยู่ ตรงประตูทางเข้าครับเป็นพระราหูนี่มียันต์อักขระเยอะเลย จุดทางเข้าครับบรรยากาศช่วงเย็นๆเลยนะร่มรื่นดี ไม่ได้เข้าไปในอุโบสถครับเพราะมีหมาสองตัว ก็เลย ไม่ได้เดินเข้าไป หมานอนหลับอยู่ เสี่ยงเหมือนกันนะครับถ้าเดินเข้าไป เดี๋ยวโดนกัดมานี่แย่เลย นี่ครับจุดนี้สวยเลย โอ้สวยงามเลยนะ บรรยากาศช่วงสี่โมงเย็นครับที่เรามาก็คนน้อยนะแต่ก็ยังมีเรื่อยๆอยู่ครับด้านหลังเป็นพระราหูก่อนเข้าไปในอุโบสถครับเสียดายไม่ได้เข้าไปด้านในนะ ถ้าไม่มีหมาก็น่าจะเข้าไปได้เยอะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวไปจุดอื่นก็ได้ เดี๋ยวเราจะแวะไปเจอมือเจอหน้าผากนะครับเหมือนหลวงพ่อจะอยู่นะเพราะเห็นมีคนเจอมือเจอหน้าผากอยู่นะครับ ก็มีคนมาเรื่อยๆอยู่นะช่วงเย็นๆนะครับ มีอยู่นะ นึกว่าจะไม่มีคนตอนแรกมา มองมาตอนแรกนึกว่าเงียบๆอยู่ มีอยู่นะ มีเรื่อยๆเลย ครับบรรยากาศช่วงหลังสี่โมงเย็น
จุดธูปเลขครับ ขึ้นลงโบสถ์แล้ว
นะครับจุดที่เราจะเจอมือ
จุดธูปแดงคนละเก้าดอก
เจอมือจุดนี้ครับ
มา ตามเมตตา มหาลาโภ วิโตภวา โมพุทธายะ สุภากัสสะ ชาลิติ เสด็จสมหวัง เฮงดังปังรวย ติสามิ รวยสำเร็จ ที่โตภวาเงินทองไหลมา ชาลิติ สัมติสามิ สุภากัสสะ ติสามิ รวยสำเร็จ ภวาเงยหน้าพุทธาคี เจ็ด สาม สาม สี่ เองหนึ่งอ้าวจุดอ่านที่หน้าวิหารบ้านพ่อใหญ่รอดโบสถ์ซะแต่สมหวังปรารถนารางวัลใหญ่ๆเดี๋ยวมาใหม่สาธุอะไรลูก มาลูกมา โสภวา ทายะ มากัสสะ แบบเขาอ่ะแล้วก็ไปล้วงหายแล้วไหว้หลวงพ่อใหญ่ข้างในดอกไม้ธูปเทียนอยู่นั้นแหละอย่าลืมไปลอดใต้ฐานพระประธานในโบสถ์ด้วยเข้าไปในโบสถ์ด้วยเข้าไปในโบสถ์เข้าไป มาทิ้งไว้ก่อนเข้าไปในโบสถ์ไป พระจะทำวัดนี่นี่วางนี่ มือขวาขึ้น ว่าตาม พุทธเมตตา มหาลาโภ ชีวิตโตภวา โมทายะ วากัสสะ ชาดิติ เด็ดสมหวัง มือซ้าย มีแต่ความรวย เงินทองไหลมา พุทธเมตตา สมหวังสำเร็จ สัมติสามิ อุอากัสสะ รวยสำเร็จอิติปิโสภควา พุทธเมตตา นัชชาลิติ สัมติสามิ นัชชาลิติ เงยหน้าพุทธังชีวิตังยาภานังสานังสามิวดวงเศรษฐีมหาลมีอิติโสภวานุโมพุทธายะมะกตังชาลิติสังฆตยาภูตานังปาปัสสวนาปริตตังภาเวนะหันตวาเตตังสเวสำเร็จสมหวังเงินทองไหลมาพระเมตตาและชาลิติไปจุดธูป เอาสาธุรางวัลใหญ่ๆมาใหม่นี่ขายนี่ไปได้ข่าวพระแก้บน พอดีก็ชอบโดนมันเนี่ยแหละ ซ้าย มือขวาสาธุเลย พุทธาพุทธเมตตา
พุทธเมตตา
มหาลาโภ
มหาลาภ
อิติโสภควา
โสภควา
โมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อากัสสะ
อากัสสะ
ชาลิติ เด็กสมหวัง
สำเร็จ
มีความรวย
ยังความรวย
เงินทองไหลมา
เงินทองไหลมา
เทเปปาปา
เทปา
อากัสสะ
อุอากัสสะ
นัชชาลิติ
นัชชาลิติ
อิติโสภควา
อิติโสภควา
สัมติสามิ รวย
รวย
สำเร็จ
สำเร็จ
ปรารถนา
ปรารถนา
เมตตา สำเร็จหวังหวังนัชชาลิติ
นัชชาลิติ
สามิ เมตตา สำเร็จสมหวังปรารถนา เมตตา เลยนะ ทางสีตังยาปานังสนาสามิปะดวงสีมหามีโสวันโมพุทธายะมากตังชาลิติ นักตยภูตานังปาปัสสวนาปริตตังภาวินะหันตวาเตตังสุเวสำเร็จสมหวังปรารถนานักตยภูตานังปาปัสสวนาสำเร็จสมหวังสำเร็จสมหวังสัมติสามิสัมติสามินะชาลิติป้ายสาธุมาใหญ่ มาใหม่ ไปเข้าโบสถ์ก่อนไปเดี๋ยวไปลอดโบสถ์เดี๋ยวค่อยมาไหว้ไป เดี๋ยวพระจะทำให้เย็นไปเข้าไปลอดใต้ฐานพระประธานก่อนไป
เมื่อกี้ก็ได้เจอมือเจอหน้าผากนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆเลย นะตอนแรกนึกว่าจะ ไม่ได้เจอมือพอดีหลวงพ่อมาพอดีเลย ก็ได้เข้ามาเจอมือพอดี เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน อุโบสถนะครับ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้วแหละเพราะเคลียร์พื้นที่แล้ว นะ นี่เข้ามาด้านในแล้วครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เข้าแล้วเขาเคลียร์หมาให้แล้ว เข้ามาแล้วด้านในโอ้ลมเย็นดี นี่ครับ มีเจอมือแล้วก็มี เหมือนจะเป็นตัวเลขเลยนะ
เหมือนกันนะตัวเลขเหมือนกัน หกสี่
ไม่
เก้าห้าสาม
อ๋อ อ๋อ
คือกันนะจุด
นี่ตัวเลขเหมือนกันทุกคน มาฝั่งนี้เพื่อน อ่ะเมื่อกี้ก็เจอมือเสร็จเจอมือเจอหน้าผากแล้วก็ เข้ามาในในโบสถ์เลย นะ แล้วก็ลอดใต้ฐานภายในอุโบสถครับสามรอบ นี่ครับ ด้านบนเป็นหลวงพ่ออะไรครับ อ๋อองค์พระประธานองค์ใหญ่เลยเนาะ ใต้ฐานเลยโอ้นี่ใต้ฐานครับ <coughs> พื้นที่ ครับลอดใต้ฐาน ด้านใน ปัง
อยู่ข้างล่าง
เออไปข้างล่างเลย แล้วเราจะล้วงไหนะครับ อ่ะล้วงเลย
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งตัวแรก หมายเลขห้าตัวที่สอง
เลขหก
หมายเลขหก มันออกไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้นี่ นี่ครับบรรยากาศภายในอุโบสถครับ
ต้องซื้อหวยลาว
เรามาช่วงหลังสี่โมงเย็นนะอากาศกำลังเย็นเลย
คานกัน เออคานยาไปเดินด้วย
เราก็ได้ลอดใต้ฐานนะครับ ภายในอุโบสถนะสามรอบเมื่อกี้ ด้านใน นี่บรรยากาศ ภายในอุโบสถสวยงามเลย
เขาจะเขาจะมาสวดทุกวันพระนะครับ
บรรยากาศด้านในก็ ลมเย็นสบายดีนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเปียกน้ำหน่อยนะ นี่ครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เข้าละอุโบสถ ได้เข้าอยู่แล้วก็ได้ลอดใต้ฐานพอดีเลย เนี่ยเมื่อกี้เราก็เข้าไปในอุโบสถนี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระราหูนะ ตรงซุ้มประตูทางเข้าอย่างสวยเลย แล้วก็ด้านข้างก็จะมีจุดถ่ายรูปเลยนะ เป็นฟิลแบบ ญี่ปุ่นหน่อย ซากุระประมาณนี้เลยสวยงาม เดี๋ยวจุดต่อไปก็จะไปกราบวิหารหลวงพ่อใหญ่นะครับ ด้านในติดกับอุโบสถเลย ด้านข้างกันเลยครับนี่วิหาร นี่ วิหารหลวงพ่อใหญ่ บรรยากาศช่วงเย็นๆครับคนไม่เยอะละ แต่พอมีแสงอยู่พอได้ถ่ายอยู่
เตะบอลไป ที่อยู่ในที่ ข้างในเตะบอลมาเลย
เมื่อกี้ก็ไปเจิมเสร็จก็จะได้ธูปมาเนาะ
หัวหน้าบอลมาด้วยนะรู้ป่ะ
จุดธูปก่อนกลับพอดี
หัวหน้าบอลมาด้วยนะว่าบอลเตะ
ด้านหน้าก็ประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณทั้งซ้ายขวาด้านซ้ายจะเป็นท้าวเวสตรงสีแดง ขวาเป็นสีเขียว แล้วก็ด้านในประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่ สังเกตหูจะยาวๆหน่อย วิหารขนาดไม่ค่อยใหญ่มาก
หมดยัง เหนื่อยยัง อย่าอย่าเดี๋ยวช้าไปจับ
ครับจุดต่อไปเราไปกราบหลวงพ่อใหญ่ ภายในวิหาร นี่ครับแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนฝั่งนี้เนาะ
ธูปเทียนทางนี้เลยครับธูปสามเทียนหนึ่งพวงมาลัยหนึ่งเงินทำบุญน้องหยอดตู้นี้ตามกำลังศรัทธานะครับ
นี่ครับ หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่ครับ หลวงพ่อใหญ่วัดห้วยสูบอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
กลางวันคนเยอะไหมครับวันนี้
เยอะเลยทุกวัน
ไปใช่ไหม
ครับ มีแต่ลูกสาวเกมคนไทย สวัสดีครับ ตอบเป็นได้ไหม
โอ้
ทำได้ไหม
ทำได้การข้อเลย ถ้าถามยังไงจะตอบใช่ค่ะทำได้ข้อเลย
แล้วถามเลยกลับบ้านเลย
พรุ่งนี้ค่ะตอนแรกว่าจะมาไหว้ วันกลางคิดว่าไหว้วันนี้เลยเพราะวันนี้เป็นพระแล้วพรุ่งนี้ก็คือเราก็ได้นอนตื่นขึ้นแล้วก็
เมื่อกี้ก็ได้กราบภายใน วิหารหลวงพ่อใหญ่นะครับ เมื่อกี้เลย บรรยากาศช่วงเย็นๆก็ดีเหมือนกันคนไม่ค่อยเยอะครับ ไม่ค่อยวุ่นวายเมื่อกี้ก็จุดธูปอยู่ นี่ อากาศเย็นดีช่วงเย็นเพราะช่วงกลางวันก็คนแน่นอยู่นะช่วงวันหยุด คนมาเยอะมาเจอมือเจอหน้าผากเยอะเลย เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรง ป้ายหน้าวัดครับ บริเวณป้ายเลย จุดแลนด์มาร์คนะครับ ช่วงเย็นๆก็ลมเย็นดีนะ เย็นสบายเลย
ถ่ายรูปตรงนี้
เออเย็นสบายเลย มุมนี้สวยนะ feel เหมือนญี่ปุ่นเนาะตกแต่งแนวญี่ปุ่น มา ถ่ายรูปให้ต่อ หนึ่งสอง
ถ้าหลายๆรูปเลย
พอถ่ายปุ๊บก็แชร์
เออแชร์มา อยากจะรู้ว่าใครจะรูปมุมมุม
อ่ะต้อง
เช็ดหน่อยก็ได้กล่อง ไม่ค่อยชัด
ว่าไม่จะกด
ใช่
เออ เดี๋ยว หนึ่ง บอกไม่เชื่อ
เออ ส่งให้ยัง ได้ยัง
พอนี้ก็กดถัดไปได้เลยครับ พอบางทีส่งไป
ต้องกดถัดไป
นะ
กดลบออก
กดลบ กดกลับ
เออ
ลบทิ้ง
เออใช่ไหม
ต้องหลายมุม นี่เป็นตุ๊กตา หนึ่งสอง
อ่าสองรูปก็พอแล้ว
เป็นตุ๊กตาเฉยๆอันนี้ได้ทั้งสอง
กล้องอันนี้ดูว่ามันยังเสียไม่ชัด น้ำไม่ชัดหรอก มันเลยติ๊กตอกมันก็เลยไม่ชัด
อ๋อมันเบอร์เบอร์
เออไม่ได้
เออเป็นภาพสอง หนึ่งสอง ไม่ใช่ภาพนั่งเอาดีกว่า นั่งด้วยภาพวิวสวยๆไม่ได้ตุ๊กตาได้เลย หนึ่งสองสาม ภาพวิวหนึ่งภาพ โอเค ได้ อันนี้ชัดกว่าเดิม บรรยากาศพื้นที่ภายในวัดครับหลังสี่โมงเย็นแล้วที่เรามา พอมีแสงอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วเมื่อกี้คนแน่นเลยนะคนเยอะอยู่นะ ช่วงที่เรามา คนเยอะอยู่ ตอนนี้คนก็กลับหมดละ ก็ทุกวันพระก็จะมีทำวัดเย็นนะครับภายในอุโบสถเยอะ เมื่อกี้ก็ได้จุดธูปไว้นะครับเลขธูป น่าจะครบแล้วมั้งอ๋อครบแล้ว วันนี้ก็จบทริปทำบุญวัดห้วยสูบอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันใหม่ทริปหน้าครับไปแล้วทุกคน